ก็คืออันคลิปเมื่อกี้ ก็คืออันเราจะกดเนี่ยแต่เราเผลอกด ปิดคลิปนะคะทุกคนเดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็น EP 2แล้วกันค่ะทุกคนเพราะ EP 1เมื่อกี้ เราเผลอกดตัดคลิปไปนะคะเราเผลอกดหยุดคลิปไปนะคะทุกคนแบบ กดแบบปิดคลิปเลยค่ะทุกคนมันก็เลยได้มาเป็นนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวอันนี้คือ EP 2เราก็จะมาวาด ตาเอ๊ะเราก็จะมาวาดชุดกันนะคะทุกคนจากที่เราตัดไปว่าเราจะมาวาด ชุดนะคะทุกคนแล้วก็ตัว เลยเราก็ต้องคิดแบบชุดก่อนเลยนะคะทุกคน ถ้าเป็นชุดแล้วก็ ให้เวลาคิดสักพักหน่อยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนต่อไปแล้วก็ คิดแบบชุดออกเลยนะคะทุกคนก็เนินเลยเราก็จะไปที่ตรงเราก็จะทำตรงนี้นะคะทุกคน เป็นแบบนี้เลย แบบนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นส่วน ของชุดอันนี้เลย ต่อไป เราก็จะมาวาดที่ตรงนี้นะคะทุกคน เราก็จะมาอันนี้ก็คือชุดนะคะทุกคน อันนี้ก็ถือว่ายังกระดุมอยู่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นส่วนของชุดแบบนี้เลย แล้วก็จะจึ๊บ แล้วก็ได้มาประมาณนี้แล้วนะคะทุกคน ส่วนของชุดเราก็จะ วันนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ได้มาเรียบร้อยนะคะทุกคนนี่คือ แล้วก็จะมาวาดที่ส่วนกระโปรงนะคะทุกคน ส่วนก็คือประมาณชุดก็คือเราออกแบบไม่ค่อยเก่งนะคะทุกคน มันก็เลยเป็นแบบนี้เลยจึ๊บ นี่นะคะทุกคนเราก็ได้มาประมาณนี้แล้ว ส่วนของชุด นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น โอเคค่ะทุกคน ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นแบบ นี่ค่ะทุกคน เราก็ได้มาประมาณนี้แหละ ต่อไปเราก็จะมาวาดที่ขาของน้องเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะคะทุกคน พอละนี่นะคะทุกคนเราก็วาดขาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปเราก็จะมาวาดผมหลังของตัวนี้นะคะทุกคน ผมหลังของเราก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวสักพักนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่วาดเสร็จเลยนะคะ เอาละค่ะทุกคนแล้วก็วาดน้องตัวนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยว น้องตัวนี้จะชื่อว่าอะไรดีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาให้คุณผู้ชม ตั้งชื่อให้น้องดีไหมคะทุกคน เราจะเลือกชื่อที่เราถูกใจที่สุดมานะคะทุกคน อย่างไรก็มาคอมเมนต์ด้วยนะคะ แต่เอาชื่อดีๆนะ เอาชื่อดีๆนะ อย่าเอาชื่อแปลกๆมาล่ะ โอเคนะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นส่วนชื่อของน้องนะคะทุกคน พิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยค่ะทุกคน เราก็จะให้เวลาถึงวันนี้ก็คือวันที่ 17 สินะคะทุกคน 18 19 20 21 22 23 24 ก็ประมาณอีก 7 วันกว่าจะถึงวันที่ 24 เพราะฉะนั้นเราจะให้เวลาทุกคนถึงวันที่ 23 แล้วกันนะคะทุกคน แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะ เพราะเราจะต้องรีบแล้ว โอเคนะคะทุกคน เพราะภาพนี้เราจะวาดภาพนี้ไปให้ใครสักคนนี่แหละค่ะทุกคน อย่างน้อยก็ช่วยตั้งชื่อน้องหน่อยนะคะทุกคน ใต้คอมเมนต์เลยย้ำอีกรอบ และก็ส่วนเราจะมาระบายสีต่อใน EP 3 นะคะทุกคน และก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะทุกคน บ๊ายบาย รอต่อ EP 3 นะคะ